ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Super Impossible ฮะ ก็ในวันนี้นะฮะเราจะมาเล่นเป็น Michael Myers นั่นเองนะฮะซึ่งถ้าเล่นธรรมดาเว้ยมันไม่สนุกเว้ยต้องนี่ ใส่ offering add on อย่างนี้เลยโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคหาห้องกัน ระหว่างหาห้องนะเดี๋ยวจัดคลิปเลยเนาะ โอเคนะฮะก็ได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า โอเคตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะเราจะตามล่าหา Survival กันนะจ๊ะทุกคนอยู่ไหนกันหมด อ่ะฮิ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  โอเคเราเดินตามหาเครื่องนะฮะ เฮ้ยเจอแล้ว โอ้ยค้าง ต้องขั้น3ก่อนใช่ปะถึงจะใช้ได้ โอเคโอเค คือต้องขั้น3ก่อนใช่ปะ โอเค เดี๋ยวจะทำให้มันขั้น3ก่อนเลยแล้วกันนะ เราก็จะจัดการ ดูดนานมาก เดี๋ยวเราต้องตีเขาสักทีหนึ่งก่อนแล้วกัน เฮ้ย อึ๊บ โอเคโอเคโอเค เราต้องขั้น3ก่อนหรือเปล่าหรือ ยังไงเอ่ย เดี๋ยวเราจะดูดอย่างเดียวเลยนะ โอเคโอเคจะเต็มแล้วจะเต็มแล้ว โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไม่รู้นะว่าเราเพิ่งเคยใช้ add-on นี้ครั้งแรกไง เฮ้ย จะเต็มแล้วจะเต็มแล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เอาหน่อยวะนั้น ดูดไม่ขึ้นน่ะ หรือมันเป็นสีแดงแล้วเราดูดไม่ขึ้นแล้วใช่ปะ คนนั้นดูดได้ เราจะหัวร้อนหรือเขาจะหัวร้อนก็มาดูกัน อีก3เครื่องเราจะฆ่าเขาได้หรือเปล่า เราไปตามหาคนอื่นดูดีกว่าวะอย่าไปยุ่งกับมันเลย ก็เต็มแล้วก็เต็มแล้ว โอ้อะไรกัน เดี๋ยวเราฟันไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปหาตัวนู้นเลยดีกว่า อาจจะเป็นตัวที่เราตามหาอยู่ก็เป็นได้ สวยงาม อยู่แถวไหนเนี่ย คนเมื่อกี้ M1 โอเคโอเคโอเค โอ้ แย่มากเลยอ่ะ ไม่โอเคเลยอ่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวกลับมาเจอกันเกม2โอเคกลับมากับเกมที่2นะฮะเดี๋ยวเกมนี้เราจะฆ่าให้หมดทุกคน เราจะเก็บ4นะทุกคน ทำได้หรือไม่ ด่านนี้เป็นด่านของไมเคิลไมเยอร์ด้วย นะฮะ เราจะเจอกันอยู่ไกลๆตรงนู้น เดี๋ยวจะเดินไปหาเขาเลยนะ อยู่แถวนี้หรือเปล่าแม่สาวน้อย แม่สาวน้อยอยู่นู่น รอด้วยแม่สาวน้อย รอฉันด้วยสิ ติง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 ดิ ไม่เหรอ ต้องหลุดได้หลายคนโอเคเราเข้าใจละ มีคนปั่นไฟข้างบน เฮ้ย เดวิดคิง ดูดดูดดูด ดูดอย่างเดียว ใครปั่น ใครปั่น ยังไม่แดงยังไม่แดง แดงแล้วโอเค อีกคนเดียวแล้วมั้ง โอเคโอเค ตั้งใจเล่นอยู่ตั้งใจเล่นอยู่ ใครมันถอนเสาวะเฮ้ย จะเอาเหรอ ได้โดดไม่ได้ละ อีนี่ต่อ เต็ม ไม่เต็มเหรอ เกมนี้เราต้องเอาจริงแล้ว เดี๋ยวเราแฝงสักหน่อยไม่เป็นไรหรอก เป็นการล่อให้เพื่อนมันออกมา แล้วเราก็จะ ดูด มาหรือยัง มาเลย รอดูดอยู่นะ หรือว่าอยู่ตรงนี้นะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วว้าว ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งแล้วครับ เดวิดนายโชคร้ายไปหน่อยนะ ไหนใครจะเป็นรายต่อไป อาจจะเป็น แกก็ได้นะ จะหนีเราไปไหนอ่ะ อย่าหนีเราเลย เราไม่ฆ่านายหรอก เราไม่ฆ่านายจริงๆนะ ไม่ต้องหนีเราหรอก เราไม่ฆ่านายหรอกนะ ฮี ฉันเตือนแกแล้วนะ ถ้าแกยังจะหนีก็ได้เลย แกมันไปไม้เองนะ แกจะหนีอีกแล้วก็ฉันจัดให้เลย แกหนีเองนะ แกไม่น่าหนีฉันเลยอะ ลอรี่ ตายซะ พวกแกอยู่ทางนั้นกันใช่ไหม ได้ แกทำอย่างนี้ใช่ไหม แกทำแบบนี้เองนะ จงตายซะ ตายซะ เหลือใครเอ่ย ฉันไม่ให้แกลงหลุมได้หรอก ออกมาซะ เดี๋ยวนี้ ฉันเจอแล้ว แกเข้าตู้ทำไม เดี๋ยวนะ แก AFK ตายซะ <laughs> ดูไว้ แล้วเราก็เก็บเรียบ <laughs> ก็ครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับ การเอา add-on แดงกับหลุมศพแดงมานะฮะ